สวัสดีครับ ช่องภูผาเมยครับ โอ้ย ดีมกดีใจเด้ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้ความสำคัญ เพิ่นมองเห็นน่ะ เฮานำเสนอคลิปไปในความเดือดร้อนของประชาชน เพิ่นก็เห็นนี่ เพิ่นมาเบิดจังหวัดเด้เนี่ย นี่เจ้าหน้าที่เพิ่นนั่น เพราะว่าหน่วยงานต่างๆนี่เพิ่นมาเห็น เพิ่นมาเบิ่งพร้อม น้ำตาออกเด้ โอ้ย จักสิว่าบ่มีคำเว้า พี่น้องเอ้ย บ่มีคำเว้าละ เฮานำเสนอไป เพิ่นสิมามองเห็นของเฮาแนวนี้ เฮาก็บ่ได้ว่าสิมีหลายปานนี้ นี่เพิ่นมาเห็นนี่ เฮ็ดจั่งใดพุ้นน่ะ เพิ่นกางฮ่มมาเลย บวกใหญ่ส่ำใดเพิ่นก็มาเห็นบัดนี้ โอ้ย เพิ่นว่าสิมาซ่อยเหลือคักๆ บาดนี้ ติดตามต่อไปพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิมาซ่อยเหลือนี่ ฝนเบิดนี่เพิ่นสิบด เพิ่นสิอัดให้ เพิ่นว่า งบประมาณแท้ๆ ที่มาทีหลังอีกนี่ 15 ล้านบาทพุ้นเด้พี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดให้อย่างดี โอ้ย สาธุ สาธุ จั่งสาธุหลายๆ พ่อแม่พี่น้องเบิดตำบลนี่ล่ะ จั่งใดก็ติดตามเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ